สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดที่สั่งซื้อของใน Tiktok Shop แล้วมีปัญหา คือสินค้าแตกหักสินค้าเสียหาย แล้วก็ร้านค้าส่งของมาไม่ตรงตามที่เราสั่ง เราสามารถขอคืนเงิน ขอคืนสินค้าได้นะคะ มีวิธีการทำยังไงไปดูกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเราเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ Tiktok Shop ของเรา จากนั้นเราไปที่การสั่งซื้อของฉันตรงนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ตรงรีวิวตรงนี้นะคะ นี่นะก่อนที่เราจะขอคืนสินค้าเราต้องติดต่อกับร้านค้าก่อนว่าเขาจะส่งมาเปลี่ยนให้ใหม่ไหม ถ้าเกิดว่าสินค้ามีความเสียหายนะคะ เขาไม่ส่งมาเปลี่ยนให้ใหม่แล้วก็ขอคืนเงินนะคะ เราก็คลิกไปในสินค้า ที่เราจะขอคืนเงินขอคืนสินค้านะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเราสามารถขอคืนเงิน ขอคืนสินค้าได้ภายใน 7 วัน หลังจากที่เรารับสินค้าแล้วนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปใน ตัวสินค้าที่เราจะขอคืนนะคะ นี่นะคะจะมีช่องเขียนว่าขอคืนเงินตรงนี้นะคะ เราก็ คลิกขอคืนเงินได้นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่นะคะจะขึ้นว่าขอคืนเงินเท่านั้น หรือขอคืนสินค้าและขอคืนเงิน ในกรณีที่เราขอคืนเงินเท่านั้นเราก็คลิกเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดว่าสินค้ามีความเสียหายเราก็ขอคืนเงินได้นะคะ เลือกเหตุผลในการคืนนะคะ พัสดุหรือสินค้าเสียหายเนาะ ตรงนี้เราก็กดยืนยันนะคะ นี่นะคะจำนวนการคืน 100 บาทตามจำนวนที่เราจ่ายไปนะคะ วิธีการคืนเงินเราจะคืนวิธีการไหนนะคะ เราก็กดเข้าไปนะคะ อันนี้เราจ่ายผ่าน True Money นะคะ แล้วก็เงินก็จะคืนมาผ่าน True Money นะคะ แล้วก็ เราก็แนบรูปภาพหรือวิดีโอที่มี ความเสียหายที่มีปัญหานะเข้าไปนะ อันนี้เราจะแนบก็ได้ไม่แนบก็ได้นะคะ แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับปัญหานี้ว่าเป็นเพราะอะไรนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ จากนั้นเราก็กดส่งนะคะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ ขอคืนเงิน คืนสินค้าและคืนเงินนะคะ แล้วก็คลิกเข้าไปนะคะ อันนี้ในกรณีที่สินค้าอาจจะไม่ตรงตามที่เราสั่งเนาะ เราก็จะคืนสินค้าไปให้กับร้านค้านะคะ แล้วก็ขอคืนเงินนะคะ แล้วก็เลือกเหตุผลนะคะ หรือว่า ส่งสินค้าผิดตรงนี้แล้วก็กดยืนยันไปนะคะ จากนั้นเลือกวิธีการส่งคืนนะคะ จะมีวิธีเดียวก็คือส่งคืนโดย จัดการเองก็คือไปส่งตาม ร้าน อย่างสมมติว่ามี ขนส่งที่เราส่งมาเป็น J&T แล้วก็ไปส่งที่ช็อป J&T นะคะ แล้วก็กดไปแล้วเราก็กด จัดการเองแล้วก็ดำเนินการนะคะ นี่นะคะ ยอดเงินคืนก็จำนวน 100 บาทที่เราจ่ายไปนะคะ แล้วก็ตรงนี้เราต้องแนบรูปภาพหรือวิดีโอนะคะ อันนี้เขาบังคับนะคะ ว่ามีปัญหาอะไรถึง ส่งคืนนะสมมติว่าส่งสินค้าผิดไซส์ผิดชนิด แล้วก็แนบสินค้าไปนะคะ แล้วก็รายละเอียดเพิ่มเติมในการ เกี่ยวกับปัญหานี้ว่ามีอะไรนะคะ ก็คือร้านค้าส่งสินค้ามาผิดไซส์แล้วก็ส่งไปนะคะ แค่นี้นะคะ แล้วก็กดส่งนะคะ โอเคนะคลิปนี้ก็มาแนะนำวิธีการขอคืนเงินขอคืนสินค้า กรณีที่ร้านค้าส่งของมาผิดนะคะ แล้วก็ไม่ตรงตามสเปคที่เราสั่ง สินค้าเสียหายเราก็สามารถขอคืนเงินขอคืนสินค้าได้นะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ